อ้อยหนาไม่หนา ดีไม่ดีก็ดูครับ ไหลลงอย่างกะท่อจะประปาแตก จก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 เลย เป็นไง ผลงานริปเปอร์ ฝังปุ๋ยคอก ว่าซั่นว่า อ้อยล้มเนี่ยครับนี่ มันหนา มันงามหลาย มันล้ม อ้อยตอ 4 มันไหลจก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 กันน้ำ หนาคักหนาแน่ ตัดแปลงนี้มาได้ 3 มื้อแล้ว 4 มื้อนี่เนาะ ตัดมาได้ 4 มื้อแล้ว แต่ว่าอ้อยแม่หนาซะเหลือเกิน ผลงานปุ๋ยคอกครับ ชัดเจนครับ กินก๋วยเตี๋ยวมา 10 ปีแล้ว อยากเปลี่ยนเป็นผัดกะเพราแน่ ว่าซั่นว่า มันก็เลยแซ่บ ว่าซั่น งามบักขนาด ผลงานปุ๋ยคอกของหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ ไปเบิ่งลำต้นมันแต่ละลำ เห็นบ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วก็ได้น้ำหนักดี หนักตันเปี้ยเลยครับ เมื่อวานก็ตัดได้เกือบ 300 ตันครับ เมื่อวานนี่ เมื่อวานง่วงนอนโพดก็เลยได้อีกน้อยเดียว ขาดอีกประมาณสัก 30 ตันอยู่พอ 300 ตัน มื้อนี้ก็คงจะเอาจัก 300 กว่าตัน เห็นบ่ เบิ่งอ้อย ผลงานชัดเจนครับผม ปุ๋ยคอกดินทรายบนที่ราบสูงนะฮะ เบิ่งเปียงสูงปานใด ได้ผลชัดเจนนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเทื่อเดียวนะ บอกได้เลยว่าใส่เทื่อเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้ว พามาชมอ้อยแปลงเดิมนี่แหละ ตัดบ่ไปบ่มาอยู่ ออกไปแล้วรู้สึกจะประมาณ 600 กว่าตันแล้วนะครับ พื้นที่ส่ำนี่ 600 กว่าตันแล้ว ตัดเบิดแปลงนี่ก็คงจะประมาณ 1,300 1,400 นะครับ ไปเบิ่งกันเด้อ สูตรปุ๋ยคอกเฮ็ดจั่งใด ริปเปอร์เฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งเอานะครับ ในช่องใหม่ของหนุ่มไร่อ้อย Classic ใน YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้พามาชมเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ